โอ้ย ตีไข่แต่เช้าเลย คุณกำภู
ถ้าไม่ตีจะแตกไม่ไข่อ่ะนะ
<laughs>
แค่
โอ้ยคือเหลืองมากเลยอ่ะ ไข่อะไรอะคะ
อันนี้เป็นไข่เป็ดฮะเพราะว่า
ได้มาจากไหนอะ
บ้านข้างๆเขาเลี้ยงเป็ด เราก็เลยไปขโมยเอ้ยไม่ใช่ก็สั่งไข่เป็ดจากเพื่อนบ้าน
อืม เอ้ย ของพี่เด่งเขา
อ่า
ก็อุดหนุนกันนะคะ
อุดหนุนกันถ้าได้อยากได้ไก่ก็ไข่ก็นู่นไก่ก็บ้านพี่กระทรวง
โอ้
อืม
เห็นไหมคุณไม่ต้องเลี้ยงเองหรอกอุดหนุนเพื่อนบ้านเรานี่แหละทำคนละนิดละหน่อยนะคะ
ก็ไม่ต้องเลี้ยง อ่า
อันนี้เราจะเจียวไข่ใช่ไหมคะ
ก็ทำอาหารให้คุณกินนั่นแหละครับคุณรัชนีครับ
ดีมากค่ะ คุณกำเพอ
มาถึงก็ทำอาหารเลยครับ
ดีค่ะ พ่อบ้านเอ้ย โอ้ย โอ้ยฟูดีจังเลยอ่ะ เนาะ
มันอยู่ที่เทคนิคมันไม่ใช่อยู่ที่ไข่นะครับ
ฟูมากเลยอ่ะ ดูสิ ไข่เป็ด
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
โอ้ย อ้าวเหรอ เอ้ย อุ้ย มันกระเด็นโดนมือ กล้องไหวเลยอ่ะเฮ้ย เจ็บ
คุณจะเจียวไข่ให้มันฟูมันไม่เกี่ยวกับไข่มันเกี่ยวกับวิธีการ
ร้อน จริงเหรอ
เออใครอยากจะเจียวไข่มันฟูอย่างนี้น่าทานอย่างนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ไม่ยากนะครับ
ทำไงคะ
อ่าท่านใส่น้ำมันร้อนๆคือน้ำมันต้องร้อน
อ่า
ให้เยอะสักนิดนึง
โอ
แล้วก็ให้ร้อนจริงๆอ่ะแล้วก็ไข่ที่เราตีแล้วเนี่ยเทลงไปเลย
้
สวยแล้วนะ
ใครคะ คนถ่ายรูปล่ะ
ไข่สวยไหมครับอ๋อคนถ่ายแล้วฮะคนถ่ายก็สวยแต่ว่าไข่ผมสวยกว่านะฮะ
<laughs>
นี่เสร็จสับเรียบร้อยครับ
โอ้โห แต่ว่ามันไม่เป็นต่อนเป็นชิ้นเป็นแผ่นเลยนะ
อ่าไม่ต้องเป็นตอนหรอกครับหิวไม่ต้องไม่ต้องสวยขอให้อร่อยอีกหนึ่งเมนูครับ
อะไรคะ
ไก่ไก่รวนเค็ม
โอ้
ความจริงไก่ต้มน้ำปลาที่เรา ซื้อมานะฮะแต่ว่า เราก็เอามารวน ทานซะหน่อยนะครับ
อันนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลาเขาย้อย เอ้ยไม่ใช่ ถูกไหม
ใช่
อ่ะ เขาย้อย
บริเวณเขาย้อยครับ
ค่ะ ถ้าใครผ่านมาก่อนจะถึงเพชรบุรีนะคะ ก่อนจะถึงตัวเมืองจะมีซุ้มขายไก่ต้มน้ำปลาหลายซุ้มเลยค่ะ วันนี้เราซื้อมาหนึ่งตัวนะคะ อ่า ตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ มันมีหลายไซส์ แล้วแต่จะเลือกเลย แต่ว่าคุณกำภูเขาจะไม่กินแบบเพียวๆอย่างนั้น เขาจะมาปรุง
มันเย็นแล้วไงคุณรัชนี
อ๋อ มันชืดแล้ว
มันชืดแล้วเราก็กินร้อนๆซะหน่อยนะครับ
เขาเรียกว่าเมนู
ไก่รวนเค็มก็รวนใส่ ใส่น้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อให้มัน
อืม
เนี่ยน้ำปลาปรุงรสฝาเขียวนี่ก็ได้นะฮะสักนิดหนึ่ง
ซอสค่ะ เขาเรียกซอส
อ่าซอส
ก็ใส่ซอสปรุงรสหน่อยนะคะ
ก็ผงปรุงรสสักนิดนึง ทำไมทำไมทุกอย่างหมดเลยเนี่ย ฮะ ทำไมทุกอย่างหมดเลย โอ้โห
แล้วก็ รวนให้มันแห้งๆนะคะ ให้เข้าเนื้อเข้าน้ำ เข้าเนื้อเข้าหนัง
นี่นะฮะ เป็นอาหารที่เราทำแล้วก็จะได้ทานไวๆ ไม่ต้องไปประดิษฐ์ประดอยนะครับ ถ้าทำต้มยำทำแกงก็จะใช้เวลานานหน่อยเนาะ
เสียงอย่างเนาะ อะไรอะพ่อ นกเหรอ
เอา
นก นกมันเข้าไปทำรังข้างบนบ้านแก
ไก่ไม่อยู่ก็ไล่นก เอา
<laughs> คือนกอะก็ชอบไปเข้าห้องนอนพ่อแหวงไง มันอบอุ่นนะเนาะมีร่มโพร่มไทรอยู
เอ อ ใคร่ก็อยากนอนน้ำ
เออ
โอ้ยห้องผู้บ่าวแหวง ใครก็อยากไปนอน นอนน้ำเออบอนกดอกครับ
<laughs> โดยเฉพาะสาวๆ ที่ชื่อ นก <laughs>
นกกับจิ้งจกอืม
เสร็จแล้วเหรอ
เอาละครับ
เอ๊ะทำไมง่ายจัง
ของมันสุกมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเรามาปรุงรสแล้วก็ให้มันมีความหอมหน่อยแค่นั้นเอง
อ๋อ
ของพวกนี้ไก่ต้มน้ำปลานะไก่ข้าวมันไก่อะไรพวกนี้บางทีไก่ต้มไว้นานๆนะฮะมันอาจจะ ทำให้เราท้องเสียได้ก็ท่านซื้อมาเนี่ยนะครับก็เอามารวนเค็ม นะฮะหรือเอามานึ่งก็ได้นะถ้าไม่อยากให้มันมีน้ำมันเลยก็เอามานึ่งมาอะไรก็ได้
อืม
นะครับหรือจะทำเป็นเมนูอื่นๆอะไรอีกก็ได้แต่อย่างนี้เราหิวข้าว
อืม อืมเรียบร้อย
เราต้องไว ไปทานข้าวได้แล้ว อืม เอามาครับ มากินข้าวกินข้าวกินข้าว้
เอ้ยเฮ ย
นะฮะ
อ่ะ
กินข้าวกันโอ้หิวข้าวมากเลยข้าวเช้านั่นนี่
อ่า
ข้าวเช้านั่นนี่อืม
กินอะไรก่อนดีล่ะ
โอ้โหมันเยอะขนาดนั้นเลย
<laughs> ไม่เยอะ ไม่รู้จะกินอะไรเพราะมันไม่มีอะไรให้กิน
คุณก็ชิมไข่เจียวผมนี่ไปแล้วกันนะ
กินไก่รวนเค็มแล้วกัน
อืมตามสบาย
เออดิฉันมีปัญหายูริกในเลือดเยอะอะค่ะคุณกำภู ดิฉันจะกินไก่ได้อยู่ไหมคะ
ก็น้อยๆอย่ากินเยอะแล้วก็คุณก็ กินไอ้พวก ผักที่มันไม่ใช่เขียวเข้มข้นมาก
เออทำไมเรามียูริกในเลือดเยอะก็ไม่รู้
คุณกินพวกนี้สิพวกฟักทอง ฟัก หัวไชเท้า คุณอย่าไปเน้น พวกตำลึงพวก
ผักใบเขียวเหรอ่ะ
กระถินเออ
ยอดผักใช่ไหม
ใช่พวกยอดผักมัน
ชอบกินกระเฉดกระถินอะไรแถวเนี้ย
อันตราย นั่นแหละ ต้องลดลดลง อืมปรากฏว่าจะหาแจ่วแม่ทองนาคมากินด้วย
อืม
เบิด
อืม
เบิดขนาดเลยว่ะแต่ว่ามีแหนมอยู่ครับ แหนมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประมาณ เจ็ดแปด วัน
จะใส่ตู้เย็นเหรอ
อยู่ในตู้เย็นเอออยู่ในตู้เย็นไว้ก็เลยเออเดี๋ยวลองเอามาทานดู เนี่ยฮะแหนม อันนี้เป็นแหนมเนื้อเดียแหนมเนื้อนะคุณรัชนี พอแกะออกมาแล้วก็ประมาณนี้นะฮะ ใบตองเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะ แหนมเนื้อ นี่ ได้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เนื้อแพงหมูแพงแต่ว่าของเราไม่เพิ่มไม่ขึ้นราคาหรอก แล้วก็ เหมือนเดิม
ไม่ลดขนาดด้วย
ไม่ลดขนาดเฮ็ดเท่าเดิมนั่นแหละครับ
แม่ครัวบอกว่าไม่เป็นไร
เฮ็ดเท่าเดิมครับ
ดูแลคนกินไปเอาหนังกันนะแค่
ลูกโดดลูกโดดยังสิโหลดครับ อืม อือหือ เป็นไรอ่ะ
แขน
แขนแขนผู้ใด
แขนข้าว
แขนข้าว ต้องกินอะไร
ต้องกินน้ำ
เพราะว่า
น้ำมีไว้แก้แค้น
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 ใช่ไหม อู้ถ้าคุณรัชนีกินแหนมอย่างนี้แหนมอร่อยมากรัชนี
แปดวันเนี่ยนะ
ใส่ตู้เย็นไว้แปดวัน
อืม
อร่อยจริงแหนมเนื้อนะฮะโอ้แซ่บคักวะ ใครมาสายเนื้อนะ แนะนำแหนมเนื้อ อือหือ
หมูไม่เหลือเหรอหมูอ่ะ
หมูก็ไม่เหลือหมดเลย เหลืออยู่เท่านี้เลยยังวะ แจ่วบองกับบ่เหลือได้หากินบ่ได้เนี่ย
แสดงว่าเขาไม่ทำเผื่อเลยนะเนี่ย
ทำไมทำไม ของเราทำใหม่ ทำใหม่สดอยากจะให้แฟนๆได้กินใหม่ๆสดๆ เอ้าผมเลยลืมกินไก่เลยเนี่ย
<laughs>
เจอแหนมเนื้ออร่อยจริง
คุณกำภูตรวจสุขภาพมาไม่มีเป็นอะไรเลยใช่ไหม
โอ้ยหมอผลการตรวจบอกว่า ไม่มีอะไรปกติเลยอืม
หมายถึงว่าทุกอย่างยังไงวะ
ไม่มีอะไรปกติเลย เนี่ยหมอบอกเงี้ย
จริงเหรอ
อืม
มันแปลว่าอะไรอะคะ
คือผมก็ดีใจเลยเดินไว้ตัวอย่างมาเดินตัวเบาออกมาเลย
อืม
อืม
ที่ไหนได้
คือทุกอย่างไม่มีอะไรปกติ
<laughs>
บอแมนเว้าเรียนครับปกติทุกอย่าง ตรวจสุขภาพออกมาดีดี
อืม
เออ ปกติทุกอย่างที่ไม่ปกติคืออารมณ์วาสาน
<laughs> เป็นคนชอบกินผักใบเขียว ยอดกระถินริมรั้วที่พี่สำเนียงปลูกไว้เนี่ยเราก็เด็ดเด็ดเด็ดมากินเนาะมันก็เกิดภาวะยูริกเกินเกินมานิดหน่อยค่ะ
อืม
หมอก็ให้แนะนำว่าให้ติดตาม
ไม่ไม่ถึงกับอันตรายใช่ไหม
ยัง
ผักเนี่ยกินก็เป็นประโยชน์แต่ว่า
อืม
ถ้ามากเกินไปมันก็จะเป็นโทษ
อืม
จริงๆมันอะไรก็แล้วแต่นะ ภาษาพระ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ก็คือโภชเนมัตตัญญุตา
แปลว่าอย่างเนาะ
การรู้จักประมาณในการกินอาหารแต่นี้คำว่าประมาณก็คือว่าพอดีพอดี
อืม
เราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เราก็กินใหญ่เลยแล้วกินทุกวี่ทุกวันกินทุกวี่ทุกวันตอนนี้ปริมาณสารมันเกิน
อืม อืม
มันก็ไม่ดีใช่ไหม กินพอประมาณ พอประมาณก็คือ ที่หมอสมัยใหม่เขาบอกว่ากินให้ครบหมู่ กินไอ้นู่นหน่อยไอ้นี่นิดไอ้นี่หน่อยไอ้นิดนี่ไอ้นี่หน่อย
โอ้ กินให้ครบหมู่มาไหวดอก
เป็นอย่าง
โอ้ถ้ามีสักสิบหมู่ไม่ขาลากเลยแล้ว
อืม
อืม
เนี่ย โง่น้ำครับ ไปหากินผักที่มันสลัดสลัดเด้อกินปลาหลายๆแน่
อะไรนะกินปลาแล้วฉลาดเหรอ
อืม
ก็เห็นมันติดเบ็ดทุกตัว ก็เห็นมันติดเบ็ดทุกตัว
ก็ให้มีกรดยูริกต่อไป